ก็คือรวมหัวเดิมๆอ่ะมีทั้งหมดสี่หัวเลยนะครับดูดิ โอ้โหคนละเรื่องดูดิห่อแล้วแบบเนียนๆอันนี้ กบที่นารูโตะไว้ใส่ใส่เหรียญอะ กามะบุนตะกามะกิจิสำหรับผมน่าจะเป็นงาน ichibankuji ตัวแรกที่ผมให้คะแนนเยอะขนาดนี้เลยนะตัวอื่นยังไม่สวยขนาดนี้ตัวนี้คือแบบผมให้เบอร์หนึ่งที่ผมเคยแกะมาเลยผมว่าสวยแล้วก็คุ้มมากๆนะครับ
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BoomSteiger กับผม บูมนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวงาน ichibankuji อันนี้ไม่ใช่ preview นะ รีวิวนะครับตัวนี้เลยนะครับ เป็นโอโรจิมารุจาก line up สามนินจาในตำนานนะครับ อันนี้เป็น line up หนึ่งที่ผมไม่ได้ preview ไปในช่องของต่างๆ ก็มีน่าสนใจหลายอันอยู่ เดี๋ยวอาจจะ preview สั้นๆด้วยนิดนึงเนาะ ตัว line up นี้นะครับจะประกอบไปด้วย สาม ตัวก็จะมีจิระยะโอโรจิมารุตัวนี้แล้วก็ ป้าซึนาเดะนะครับแต่กล่องเหมือน จิระยะกับป้าซึนาเดะกล่องจะเล็กกว่านี้ อันนี้หนักมากนะครับเป็นเป็นงาน ichibankuji น่าจะหนักที่สุดที่ผมเคยจับได้ ตัวนี้ผมจับที่ไทยมาราคาก็สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับนี่ตามนี้เลย มีราคาติดอยู่ ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนารูโตะมันคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะจากที่ผมคุยกับร้านค้ามาเนาะคือถ้ามีลงปุ๊บคนน่าจะเล่นกันเยอะอยู่แล้วด้วยความที่มันไม่ได้ออกถี่อะไรขนาดนั้นเนาะก็มีเยอะก็แต่ก่อนแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะเท่าเรื่องอื่นอยู่ดีนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น line up ต่างๆเนาะ A เป็นจิระยะ B เป็นโอริจิมารุตัวที่ผมได้คือรางวัล B นะครับแล้วก็ตัว C เป็นเอ่อป้าซึนาเดะนะครับแล้วก็รางวัล D เป็นตัวเอ่อสันปก E เป็นผ้าผ้าผ้าเช็ดหัวผ้าเช็ดหน้านะแล้วก็ F เป็นพวกไอ้โปสเตอร์แข็งๆเนาะแล้วก็ G เป็นเหมือน เอ่อแผ่นที่รองแก้วสามร้อยเก้าสิบก็ไปหาเล่นกันได้ที่ไทยน่าจะพอมีแล้วมั้งลองไปถามร้านดูเนาะพวกร้านเอ่อยูเมยะแอนิเมตอะไรพวกนี้นะครับที่ไทยก็น่าจะประมาณนี้เนาะแล้วก็ร้านของเล่นทั่วไปก็บางร้านก็มีเหมือนกันนะครับตอนผมจับเนี่ยผมจริงสามตัวเนี่ยผมอยากได้ที่สุดคือโอริจิมารุนะเพราะว่ามันแปลกที่ผมผมไม่ค่อยเห็นงาน ลักษณะแบบนี้ทำออกมาผมไม่แน่ใจว่ามีเรื่องอื่นด้วยหรือเปล่านะครับ line up มันชื่อว่า Masterlise Emoving เออก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอารางวัลอื่นที่ผมจับมาด้วยผมไม่ได้จับใบเดียวนะจับได้สองสามใบเออก็ประมาณนี้ครับถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วก็ไปดู unbox พร้อมกันเลยครับไป อ่ะอันนี้เป็นตัวกล่องนะครับก็จะมีเขียนว่าเอ่อ Masterlise Emoving นะครับก็มีสามหน้าเลยของ Orochimaru แล้วก็เป็นรางวัล B Masterlise Emoving นะครับรวมเป็นสี่หน้าสี่ Emotion นั่นเอง ด้านข้างก็ไม่มีอะไรเนาะของโอริจิมารุจะเป็นสีม่วงอยู่แล้วเนาะ อ่ะอันนี้หน้าต่างๆเป็นหน้าผู้ยงผู้หญิงอะไรพวกนี้นะครับน่าจะตั้งแต่ช่วงที่กัดซาสึเกะนะครับไอ้มอบอักขระคำสาปให้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะสวยจะดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราแกะกันเลยเนาะอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะหิ้วได้ด้วยตัวเรื่องล็อตนะครับจริงๆผมเก็บนารูโตะมาอันนี้ผมได้ที่ไทยถูกไหมจริงๆแล้วล็อตจีนล็อตญี่ปุ่นจริงๆไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับลักษณะของเรื่องนารูโตะจะแบ่งเป็นสองแบบหลักๆคนติดตามช่องรู้อยู่แล้ว ก็คือตัวที่เป็นสีทองส่วนใหญ่จะเป็นล็อตจีนส่วนสีเงินเงินน้ำเงินอ่ะก็จะเป็นล็อตของญี่ปุ่นซึ่งผมเคยเอามาเทียบแล้วไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับล็อตญี่ปุ่นก็ error เยอะเหมือนกันอย่างตัวชีซุยที่ผมได้จากญี่ปุ่นก็ไม่ได้ดีเลยตำหนิเยอะมากบางคนเขาบอกของเขาที่ได้จากล็อตจีนอ่ะมันก็ไม่ได้มีปัญหาเหมือนของผมนะเออเพราะฉะนั้นก็กาชาเสี่ยงดวงอีกทีหนึ่งนะสำหรับเรื่องล็อตเนาะ เพราะว่าบางคนเขาก็ซีเรียสนะที่เก็บเรื่องแมวทองเรื่องอะไรนะแมวทองของวันพีซกับดราก้อนบอลอ่ะบางคนก็จะซีเรียสเก็บแค่แมวทองหรือไม่แมวทองก็ราคาจะสูงกว่าแต่นารูโตะผมยังไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะลุ้นเสี่ยงดวงเหมือนกันว่าจะมีตำหนิมีอะไรหรือเปล่าเนาะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะผมยังไม่เคยเห็นของชาวบ้านเขาเลยอะ mechanic มันจะคล้ายๆตัวของมิสซิรินะครับก็คือจะต้องแกะเทปของตรงที่ล็อกนี้ก่อนไม่งั้นมันก็จะดึงออกมาไม่ได้เหมือนกันบางคนบอกว่าผมเห็นเวลาเขาขายเขาจะบอกอะไรนะมือหนึ่งแกะเช็คแกะเช็คนี่เรียกว่ามือหนึ่งได้ปะส่วนตัวผมว่าไม่ได้นะแกะก็คือเป็นมือสองไปโดยปริยายเนาะอืม ชึบด้านในก็เป็นตัวโมเดลแล้วนะครับแบบนี้โอเคมาเดี๋ยวเราดึงออกมาเลยเนาะมีน้ำหนักนะครับถ้าเทียบกับโมเดลมาตาลิตัวอื่นโอ้โห ใหญ่มากดูดิ แล้วก็หนักมากด้วย ผมไม่เคยแกะมาตาลิสแล้วมีหัวแยกมาเปลี่ยนแบบนี้นะต้องบอกก่อนว่าโอ้โหค่อนข้างเซอร์ไพรส์ก็จะมีตัวมีฐานใหญ่มากก็คือรวมหัวเดิมๆอ่ะมีทั้งหมดสี่หัวเลยนะครับดูดิโอ้ราคาไม่แพงด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู detail texture กับตัวโมเดลกันอีกทีว่ามันจะสวยแค่ไหนเป็น line up หนึ่งที่ผมพลาดผมไม่ได้เอามาทำ preview จริงๆเป็นตัวหนึ่งที่พลาดเลยปกติผมก็จะ preview หมดตัว ichibankuji ของนารูโตะเนาะ โอเคอ่ะประมาณนี้ชึบเดี๋ยวเราแกะกันเลยเนาะน่าจะรอบรอบตัวเลยมันเหมือนพวกงานพรีเมียมแบบแพงๆเลยเนาะพวกงานป๊อปงานอะไรของวันพีซอะถ้าราคามันแบบนี้นะผมว่าถ้าใครชอบนะจัดได้เลยนะเนี่ยนี่คือยังไม่เห็นความสวยมาเลยนะแต่รู้สึกว่ามันคุ้มมากอะ ที่มันเยอะขนาดนี้ตัวหน้าตัวหัวเปลี่ยนอะทุกคนลองคิดภาพดู ชึบอ่ะโอเคเปิดออกมาแล้วเอ่อเราดูตัวโอ้โหหนักมากทุกคนอ่ะวางไว้ก่อนดูหัวหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ตัวฐานฐานยังใหญ่เลยทุกคนดูดิ โอเคอ่ะเราเก็บตัวนี้ลงไปเนาะเดี๋ยวเราดูหน้าทีละหน้าเลยอ่ะนี่หน้าที่เป็นผู้หญิงโอ้โหสวยนะเนี่ยทุกคนดูดิ สวยสวยสวยโอ้โหทำดีนะครับเนี่ยผมไม่เคยเห็นงานมัตตลิสแบบ แยกชิ้นมาแบบนี้เลยเคยเห็นแค่พวกงานแกนงานไวเบชั่นนะครับ ดูดิ ใช้ได้เลยต่อไปหน้าผู้หญิงอันนี้น่าจะตอนที่ช่วงเดียวกันกับโจมตีหมู่บ้านตอนที่รุ่นที่สามเป็นควางเงะเนาะ นี่ โอ้โหสวยสวยมาก อ่ะโอเคหน้าที่สามนะครับต่อไปอันนี้เป็นหน้าแบบครึ่งหนึ่งเนาะอันนี้น่าจะคนคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันที่เหมือนเขาจะเอามาเป็น ร่างเขาในถัดไปแล้วเหมือนมันใช้ไม่ได้เขาเลยแบบจะไปเอาร่างซาสึเกะเนาะ โอเคและอันนี้คือหน้าชูโรงผมว่าหน้านี้สวยมากโอ้โหดูดิเห็น detail ยันต่างหูเลยนะครับดูดิเอาเรื่องอ่ะผมบอกเลยโอเคเซอร์ไพรส์มากรู้สึกว่ามันแบบ ผมไม่เคยจับงานอิชิบังที่มันรู้สึกพรีเมียมขนาดนี้มาก่อนนะครับ โอ้โหทุกคนดูใหญ่มาก ดูดิ หนึ่งต่อเจ็ดจริงหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวต้องลองไปเทียบดูนะทุกคนลองดูเกล็ดของงูโอ้โหอันนี้ใครใครไม่ชอบงูอะอย่ากด dislike คลิปผมนะนี่ทุกคนลองดูเกล็ดงู แล้วก็ detail ของตัวไอ้ถ้าจำจำได้เนาะมันจะมีเอ่อไอ้เจ้าซาสึเกะแต่ผมเอาให้ดูดีกว่าแป๊บหนึ่ง สักครู่
A few moments later.
อ่ะทุกคนลองดู texture ของตัว เชือกอ่ะอันนี้ของซาสึเกะลูกศิษย์ของโอริจิมารุใช่ไหมผมว่ามันสวยแล้วนะแต่ทุกคนลองดูนี้ โอ้โหคนละเรื่องดูดิถามว่าสวยไหมอันนี้ก็สวยแหละแต่ผมว่าอันนี้สวยกว่าแล้วก็สัดส่วนเท่ากันเลยนะทุกคน แต่อันเนี้ยข้อเสียหนึ่งดูแล้วน่าจะยืนไม่ได้แน่เลยโอริจิมารุนี่หนักหนักงูนะครับฐานและใหญ่ขนาดนั้นสเกลขึ้นหนึ่งต่อเจ็ดจริงๆแหละทุกคนอ่ะโอเคซาสึเกะเก็บไปผมชอบมากคือแบบรู้สึกว่าแบบว้าวมากไม่คิดว่าเขาจะทำตัว ichibankuji Masterlise ขนาดนี้นะครับผมว่าจริงๆน่าจะต้องแพงที่สุดด้วยสำหรับตัวนี้นะครับลองดูเกล็ดงูที่ผมพูดไปดูแล้วก็แอบหลอนอยู่เหมือนกันนะ แต่งูมันแกะไม่ได้มั้งเนี่ยแกะได้ไหม อย่าแกะเลยเดี๋ยวพัง ผมชอบเชือกมากเลยอะทุกคนลองดูดิ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่ผมเห็นชัดๆเลยก็คือรอยต่อของตัวงูมันใหญ่มันยาวถูกไหมเวลาเขาทำตัวเอ่อ พี วี ซี มามันชิ้นใหญ่ๆมันต้องมามาต่อกันอ่ะจุดที่หนึ่งผมเจอแล้วก็คือตรงหัว เห็นไหมมันจะมีรอยต่ออยู่นี้ นิดหนึ่งนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งตรงนี้เห็นชัดอยู่ เห็นไหมอันนี้คือจุดเสียนะครับของเขาเดี๋ยวเราลองใส่หน้าตัวนี้ก่อนละกันมันจะมีจอยให้เสียบโหมัน feeling เหมือน เล่นงานเรซินเลยมั้งเนี่ยนี่นะครับมันจะมีล็อกตรงนี้มันจะมีให้เสียบไปตรงรูนี้เสียบไปได้เลยเนาะไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ดูดิ โอ้โห บ้าบอโคตรคุ้มเลยอะทุกคนลองดูดิ อันนี้หน้านะครับ ลองดูลองดูรอบๆ โคตรคุ้มนะครับ แล้วก็อาเดน่าผู้หญิง หน้าผู้หญิงจะออกแนวแบบหลอนๆนิดนึงเนาะแต่ว่าสวยโคตรเลยนะครับ โอ้โหอ่ะต่อไป เอาหน้านี้ที่เป็นครึ่งหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แฮะตัวนี้ว่าชื่ออะไร นี่หน้านี้ก็ เท่ไปอีกนะครับแตกครึ่งหนึ่ง มีตังหูเช่นกันนะครับ แล้วก็อันนี้หน้านี้ผมน่าจะไว้ในตู้แหละ ชึบแล้วหัวที่เหลือผมจะไว้ไหนอ่ะเสียบไป นี่หน้านี้สวยสุดแล้วล่ะหน้าแบบเดิมๆของโอโรจิมารุนะครับ โอ้โหโคตรคุ้มเลยแล้วก็ตัวนี้ข้อเสียที่ผมพูดไปคือมันตั้งไม่ได้เนาะตั้งเปล่าๆไม่ได้ต้องมีฐานนะครับเพราะว่า ตัวงูเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรนะครับสเกลหนึ่งต่อเจ็ดอย่างที่พูดไปชัวร์ๆครับเพราะเมื่อกี้เทียบกับเจ้าซาสึเกะแล้วเนาะลูกศิษย์ของโอโรจิมารุนะครับฐานก็ใส่ง่ายคือดันเข้าไปได้เลยเนาะตามร่องนะครับนี่ดูเสร็จแล้ว ส่วนหัวพวกนี้ไม่รู้จะไว้ไหนเหมือนกันสวยทุกหน้าเลยทุกคนลองดูดิ คุ้นมากเลยแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรอะที่เป็นหัวฟ้าเนี่ย เหมือนจะเป็นตอนแรกจะเป็นเหมือนภาชนะของโอโรเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายเขาไม่ใช้ก็จะมาเอาซาสึเกะเนาะ นี่ก็ประมาณนี้ สวยมากทุกคนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีท้ายคลิปแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอารางวัลเกลือๆมาให้ดูด้วยอันนี้ที่ผมได้มาก็คือมีอันนี้เป็นเหมือนผ้า รางวัล E นะครับแบบนี้ ผ้าอะไรไม่รู้อันนี้ผมเห็นขายที่ญี่ปุ่นเหมือนกันแต่ว่านี่ผมจับได้มาแล้วก็เลือกมาเนาะข้อดีของแผงเปิดใหม่ๆก็คือข้อดีมันคือเวลาเราได้รางวัลเกลือของบางอย่างเราเลือกเลือกได้นะไม่ได้ว่าสุ่มทุกชิ้นนะครับ นี่ทุกคนลองดู ฟืบชึบนี่ ชึบนี่ดูดิเป็นกบสรุปเป็นกบหรือว่ามันคือคางคกอะทุกคนใครรู้บ้าง สวยมากดูผ้าดิทุกคน ก็จะมีกามะบุนตะกามะกิจิย่ากบปูกบแล้วก็มีไอตัวนี้เกี่ยวไงวะเนี่ยกบที่นารูโตะไว้ใส่ใส่เหรียญอะ กามะบุนตะกามะกิจิแล้วก็ผองเพื่อนของตัวเขาเรียกกบและคางคกตอนแรกผมคิดว่ามันคือกบแต่ว่าเหมือนแปลใน Netflix อ่ะมันเป็นคางคกอ่ะทุกคนเอออ่ะอันนี้สวยดีรางวัล E นะครับแล้วก็จะมีสแตมป์ต่างๆบันได Spirit Make in China ต่างๆอยู่ นี่ครับประมาณนี้แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่แบบผมชอบมากตอนแรกอ่ะผมจับได้ก่อนเลยก็คือปก ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันคือมหาลันจวนหรืออะไรยังไงเนาะเดี๋ยวลองแกะดูดีกว่าทุกคน ชึบนี่ อันนี้ผมมีมังงะจากคลิปที่ถ่ายไปก่อนอันนี้ด้วยอ่ะนี่ลองดู ผมกำลังอ่าน เนี่ยเฟี้ยวดีมันเป็น พลาสติกแบบพรีเมียมพรีเมียมเลยนะครับลองดูดิ มันมีหลายอันนะครับจากตัวนี้มันก็จะมี เอ่อหนังสือจีระยะเออมีทั้งหมดสี่แบบให้สะสมรางวัลดีนี่เป็นรางวัลที่ผมโอเคอ่ะเออตอนแรกคิดว่าจับได้ถ้าได้ดีอีกก็โอเคแต่ดีมันมีแค่ไม่กี่ชิ้นมั้งมีสี่ห้าชิ้นหกชิ้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ผมเลือกอันนี้มานะครับถ้าได้อีกอันหนึ่งคงจะเอาสีส้มอ่ะสีส้มแล้วก็สีแดงแล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรไม่รู้ เอออันนี้ก็ประมาณนี้รางวัลนี้ก็โอเคห่อแล้วแบบเนียนๆอ่านงี้ นะครับเออ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวงาน Ichibankuji รางวัล B จากไลน์อัพสามนินจาในตำนานนะครับ orochimaru ใครอยากได้ก็ไปจัดกันได้ อันเนี้ยผมให้เก้าเต็มสิบเลยนะด้วยความที่แบบผมเห็นราคาไม่ถึง สองพัน ด้วยซ้ำอ่ะแล้วก็ คุ้มมากเลยนะมีสี่หัวให้เปลี่ยนอ่ะเอออย่างกับงานแบบพรีเมียมและหลายพันบาทเลยทุกคนลองคิดภาพดูแล้วก็ detail texture ตัวหน้าตัว ผมตัวเชือกตัวงูนี่คือแบบคุ้มสุดๆแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับใครอยากได้ก็ไปจัดกันดูสำหรับผมน่าจะเป็นงานเอ่อ ichibankuji ตัวแรกที่ผมให้คะแนนเยอะขนาดนี้เลยนะตัวนี้คือแบบผมให้เบอร์หนึ่งที่ผมเคยแกะมาเลยผมว่าสวยแล้วก็คุ้มมากๆถ้าเทียบกับไอตัวชิซุยแล้วแบบโอ้โหคนละเรื่องเลยนะคนละโลกเลยตัวเนี้ยสองตัวไม่เท่าตัวนี้ตัวหนึ่งเลยถ้าผมจะมา weight ให้ทุกคนลองคิดภาพดูประมาณนั้นนะเออใครอยากได้ก็ไปหาซื้อกันดูนะครับตามช่องทางธรรมชาติแล้วก็ถ้าผมเจอ ลิงก์อ่ะเดี๋ยวผมจะอาจจะแปะไว้ให้ใน ใต้ description แล้วกันเพื่อจะอยากได้กันเนาะประมาณนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง BoomSteiger ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นคลิปผมก่อนใครนะครับก็ประมาณนี้ครับเจอกันคลิปต่อๆไปเร็วๆนี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย